ทีนี้ก็บอกว่าทหารก็บอกว่ามีความพยายามบิดเบือนข้อมูลข่าวสารและข่าวเท็จตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยนะคะเช่นวินไทยบอกว่า กรณีที่กลาโหมกัมพูชาคืออีมาลีเนี่ยมันกล่าวหาฝ่ายไทยส่งกำลังติดอาวุธเข้าพื้นที่อานแซะ หลังจากมีข้อตกลงหยุดยิงวินไทยเลยต้องออกมาพูดคือทุกวันนี้ต้องเหนื่อยกับอีมาลีมากนะ
อืม
วินไทยต้องบอกว่าไม่ใช่พื้นที่ตรงนั้นคือช่องอานม้าเขตอธิปไตยไทยแกน่ะลุกล้ำหลายครั้งแล้วเราประท้วงไปหลายหนแล้วเรายึดอานม้าคือมันได้เราจัดระเบียบใหม่เราเก็บกู้เคลียร์ทุ่นระเบิดและเสริมกำลังป้องกันใช่ไหมแล้วก็อีกคนนึงซึ่งแบบพูดภาษาอังกฤษเก่งมากก็ต้องพูดภาษาอังกฤษสำทับไปเพราะอีมาลีฟังภาษาไทยไม่ออกก็เอาภาษาอังกฤษไปด้วยก็แบบเดิมว่าแกรู้ไหมว่าไอ้นั้นอะของฉัน
อืม
ไม่ใช่อาเซิงอาแซะอะไรมันอานมาและอีกอย่างหนึ่งคือแกปล่อยศพแกต้องให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตซึ่งเขาเป็นทหารตามอนุสัญญาเจนีวาและหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศทุกฝ่ายต้องปฏิบัติต่อศพผู้เสียชีวิตด้วยความเคารพแกจงมาเก็บเดี๋ยวนี้เพราะมันเหม็นไปหมดทั้งชายแดนแล้วมันมีจำนวนมากมายหลายพันแล้วและการเก็บเนี่ยมันจะทำให้เขารู้พ่อแม่พี่น้องเขารออยู่
อืม
แกจะไปโกหกพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ได้นะลูกเขาเป็นทหารแล้วมาตายแกต้องเก็บศพไปต้องเคารพศพของผู้ที่มาเสียชีวิตด้วยความเป็นทหารอ่ะ
ด้วยคำสั่งของเจ้านาย
ฮุนเซนไง ใช่ไหมแล้วก็สรุปสถานการณ์นะคะ4 สิงหาคือพลเรือนเสียชีวิต14บาดเจ็บ38ทหารเสียชีวิต15บาดเจ็บ199ส่วนเรื่องการอพยพประชาชนอพยพจากพื้นที่เสี่ยงเข้าศูนย์พักพิง4จังหวัดและมีศูนย์อพยพจำนวน613ศูนย์รวมผู้อพยพทั้งสิ้น 83,766 คนค่ะนะคะก็นี่คือเขาจะสรุปทุกวันต่อจากนี้ไปเราก็จะดูสรุปเหมือนกับสบคชุดใหญ่อะสรุปทุกวัน
ครับ ส่วนเรื่องเฉลยศึกนะครับเฉลยศึกเนี่ยเขมรก็คือกัมพูชาเนี่ยเอาเรื่องเฉลยศึกมาบังบทบังเบี่ยงประเด็นเรื่องศพ
แล้วก็ ค่ะ ยังไง
นะเพราะว่าตอนนี้ตัวเองไม่เก็บศพชาวบ้านเริ่มถามตอนนี้ก็เลยเบี่ยงประเด็นว่าไทยไม่ส่งตัว18เฉลยศึกมาสักทีหนึ่งนะ
มึงเก็บศพมึงก่อนค่ะ
คือเฉลยศึกเนี่ยมันเป็นไปตามขั้นตอนยังอยู่ในขั้นตอนของเราอยู่ตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยนะครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็พูดถึงเรื่องกัมพูชาพยายามเรียกร้องให้มีการส่งตัวเฉลยศึกชาวกัมพูชากลับ
ใช่
บอกว่ากัมพูชาก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเรื่องนี้อยู่ในระบบตามกลไกกฎหมายระหว่างประเทศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เชื่อว่าความพยายามดังกล่าวมีนัยยะแอบแฝงเพื่อหวังทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายไทยในสายตาชาวโลกแต่ก็คงไม่มีผลเพราะว่าไทยเนี่ยดำเนินทุกอย่างเป็นไปตามกรอบกฎหมายและกติกาสากลเปิดเผยตรงไปตรงมาต่างจากทางฝ่ายของกัมพูชา ส่วนกรณีเฉลยศึกที่กัมพูชานั้นนะครับขอเรียนว่าฝ่ายไทยมีความจำเป็นและมีเหตุผลในการควบคุมตัวตามกฎหมายสากลระหว่างประเทศและอนุสัญญาเจนีวาด้วยการดูแลเป็นอย่างดีที่ผ่านมาก็ยึดตามอนุสัญญาเจนีวาและตามหลักกติกาสากลไทยได้ส่งกลับทหารกัมพูชาอย่างเป็นทางการคืนไปจำนวน18ศพผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องในลักษณะของการให้เกียรติต่อผู้สูญเสียแม้จะเป็นทหารฝ่ายตรงข้ามก็ตาม
ค่ะ
และที่ผ่านมาเมื่อวันที่1สิงหาคมก็ส่งทหารกัมพูชากลับไปอีก2คนที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสและสติฟั่นเฟือนโดยได้ดูแลรักษาพยาบาลอย่างดีก่อนส่งกลับตามช่องทางอย่างถูกต้องตามอนุสัญญาเจนีวาและปรากฏว่ากัมพูชากลับมีหนังสือฟ้องสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติซึ่งกระทรวงต่างประเทศไทยก็ได้มีหนังสือถึง สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติไปแล้ว เป็นการตอบโต้การประท้วงข้อกล่าวหาของกัมพูชาในทันทีนะครับเพราะว่ากัมพูชานี้ย้อนแย้งคือสิ่งที่กัมพูชาเนี่ยย้อนแย้งกับข้อเท็จจริงเราส่งไปเห็นเลย2คนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็บอกว่าเรากักตัวเอาไว้ทรมานทำให้เขาเจ็บปวดอะไรแบบนี้นะครับก็เลยตั้งคำถามย้อนกลับไปฝ่ายกัมพูชาว่า1เรื่องการจัดการศพของทหารกัมพูชาเองที่ตกค้างในพื้นที่การรบทำไมไม่มาเก็บ และการจัดการให้เรียบร้อยถูกต้องตามหลักมนุษยธรรมเพื่อให้เกียรติแก่ทหารของตัวเอง 2 ตามมารยาททางการทูตและธรรมเนียมปฏิบัติที่ดีระหว่างประเทศแม้ว่าไทยกัมพูชาจะตึงเครียดกันกรณีฝ่ายไทยดำเนินการส่งกลับศพทหารกัมพูชาไป18ศพส่งเฉลยศึกกลับไป2คนกลับไม่พบเห็นฝ่ายกัมพูชามีท่าทีใดๆหรือแสดงออกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ
ค่ะ ไม่เลยมันน้ำใจมันหมามากอะนะไม่รู้จะพูดยังไง